สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาต่อสู้กับ เหล่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เหล่ามนุษย์ต่างดาว <laughs> หรืออะไรสักอย่างหนึ่งตรงสวนสาธารณะนะ ก็เอาไว้คือทุกคนก็ดูตามหน้าปกเลยละกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปต่อสู้กับเขาเนี่ย เรานะคะจะต้องมาเสริมดวงให้กับเราก่อนนะคะ ก็คือเราจะมาทำเลือดที่เป็นอมตะกันค่ะทุกคน ก็คือเลือดแบบหลอดเยอะมาก แล้วก็ ฆ่าเราฉันก็ไม่ตุยง่ายๆนะคะ อ่า นี่วิธีนี้ก็ทำตามเราเลยละกันนะคะ เสริมดวงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาบูชากันอีกนะคะ อ่ะ ขออีกนิดนึง แล้วก็จะมาบูชากันค่ะทุกคน มาไหว้ อ่า มาไหว้อะไรนะ ศาลเจ้าตรงนี้นะคะทุกคน เออ ไหว้เลย ได้ยินเสียงไหมทุกคน นี่เสริมดวงเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค ขอเสริมดวงอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็อันนี้เป็นวิธีทำให้เลือดเรานะคะ ค่าเยอะนะคะ ทุกคน ค่าหลอดเลือดเยอะมากนะคะ นี่ลองมาเล่นกันดูนะคะ เผื่อใครแบบอยากจะต่อสู้กับ ใครเอ่ยอะไรเอ่ยนะ ก็ลองมาเล่นดูนะ อันเนี้ย คือมันจะทำให้หลอดเลือดเราอะเยอะมากนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะต่อสู้ได้แบบชิวๆเลยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นสวน เออ อะไรนะ สนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นที่มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงอยู่นะคะ เราจะต้องปรับเวลาประมาณห้าโมงนะคะ ไอตัวนั้นมันถึงออกมานะคะ ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ เราเรียกเราจำชื่อไม่ได้นะคะ มนุษย์ต่างดาวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน ก็นี่เห็นไหม ไอตัวสาม ไอตัวสีน้ำเงินสามตัว แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะคะ วันนี้อยากรู้นะคะว่าตัวสีเหลืองนะคะ เขามีหน้าตาเป็นยังไง แล้วเขาเป็นใครกันแน่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมาที่แก๊งยากุซ่า แล้วเราก็ปิดแก๊งยากุซ่านะคะ เพื่อไปเอาอาวุธมานะคะ เป็นอาวุธสำรองแล้วกันนะคะ เผื่อเราสู้เขาไม่ได้นะคะ เราจะได้ใช้อาวุธนะคะทุกคน คือวันนี้ เราอ่ะไม่ได้จะมาต่อสู้อย่างเดียวนะ คือเราอยากรู้ว่า ไอ้เหล่าเอเลี่ยนพวกนี้เนี่ย มันมาจากไหนแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะทุกคน คือก็จะบอกว่าทุกคนน่าจะรู้กันดีนะคะว่า ไอ้ตัวเขียวๆเหลืองๆพวกนั้นที่มันอยู่ตรงสวนสาธารณะเนี่ยหรือสนามเด็กเล่นเนี่ย คือถ้าเราเข้าไปใกล้เขาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ทำร้ายเรานะคะ นอกจากว่าเราจะไปทำร้ายเขาก่อนนะ โอเคฉันก็จะยิงเลยนะ นี่ยิงระยะไกลนะคะ sniper เลย เออ โอเค ปืนพกมาเลยจ้า โอเค ไม่โดนด้วยนะคะ ยิง โอ้โห ว้าวมาก แล้วก็โดนสอยไปทีนึงนะคะ ก็จะ ฉันก็จะต่อยแกนะคะ โอ้ หมัดแรงมากอะทุกคน แต่ว่าหลอดเลือดเราสังเกตว่าหลอดเลือดเราไม่ลดเลยนะคะ จนตอนนี้เขาก็ตุยไปแล้วนะคะ ได้เงินมา สามพัน บาทด้วยนะคะ เออ ได้เงินมา สามพัน บาท เอามาอีกแล้ว ตัวสีขาวนะคะ แล้วไอ้ตัวนั้นมันหายไปไหนอะทุกคน ไอ้ตัวสาม ไอ้ตัวสีน้ำเงินอะทุกคน สามตัวที่เรียงกันอะ มันหายไปไหนเนี่ย โอเค โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้จัดการยากแฮะ สงสัยต้องใช้ดาบนะคะ อาวุธคู่ใจช่วยนะคะ โอเค ใช้ดาบช่วยนะคะทุกคน นี่ใช้ไปเถอะทุกคน เขามีอาวุธให้เราใช้แล้วก็ขี้โกงไปเลยนะคะ เพราะว่าดีนะทุกคนเราทำเลือดมา ถ้าเราไม่ได้ทำเลือดที่เป็นอมตะเนี่ย เราคงตุยตั้งแต่ตัวสีเหลืองแล้วนะคะ แล้วไอ้ตัวสาม ไอ้ตัวสีน้ำเงินมันหายไปไหนอะทุกคน เออ งงมากเลยตัวสีน้ำเงินหาย โอเค ขอดูหน้าตาหน่อยละกันนะคะ เออ มาดูหน้าตากันนะคะทุกคน ไหนดูหน้าตาสิ อุ้ยทุกคน คือหน้าตานางก็สวยอยู่เด้อ ดูดิ หน้าตานางสวยอยู่นะ เป็นตาสีฟ้าด้วยนะเนี่ย สวยอะ่ะ ก็ไม่รู้ว่านางเป็นใครมาจากไหนนะคะ แต่ว่าไอตัวสีน้ำเงินมันหายไปไหนไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าบินหนีไปไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวสีเหลืองบ้างนะคะ โอ้โห คนนี้นอนแบบ นอนอ่อยเบ้อ โอเค ขอดูท่าหน่อยหน้าหน่อยละกันนะว่าแบบเป็นยังไงนะ จากท่าตอนนี้คือมันแปลกๆมาก ขอดูหน้าหน่อยนะคะว่าจะสวยหรือเปล่า เออ มองไม่เห็นหน้าเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ หันหน้ามาหน่อย ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงสองคนนี้นะคะ เขาเป็นใครมาจากไหนนะ อาจจะเป็นองค์กรลับที่เรา พวกแบบว่าเราเอเลี่ยนส่งมาก็ได้นะเนี่ย ก็คือความลับในเกมมันมีเยอะแยะเนาะ เราจำไม่ได้แล้วว่าไอ้ตัวพวกนี้มันชื่อว่าอะไรนะ ถ้าใครรู้ก็ลองเมนมาได้นะคะ หรือว่าถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะทิ้งไว้ตรงหน้าปกแล้วกันนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย